วิกฤตของกระบวนการยุติธรรมไทยวันนี้ ผมพูดถึงเรื่องตุลาการพิวัตรซึ่งมันกลายเป็นตุลาการวิบัติมาสิบกว่าปีแล้ว วันนี้ผลของตุลาการพิวัตรหรือตุลาตุลาการวิบัติมันยังส่งผลสะเทือนมาถึงวันนี้ เรื่องของบอส เรื่องของกระทิงแดงการสั่งไม่ฟ้องมันจบที่อัยการก็จริง แต่แม้ถ้าขึ้นไปถึงศาล ก็จบที่ศาลอีกก็ได้ครับ แต่อำนาจพิเศษเขาไม่อยากให้ไปไกลขนาดนั้นเอาซะตรงนี้จบ ง่ายดี ถ้าไปถึงศาล มันจะจะเป็นลูกพูดง่ายเป็นลูกบอลถูกเตะอีกหลายรอบ แล้วสุดท้ายก็ยกฟ้องอีกก็จะเสียหายกันใหญ่ ผมพูดถึง อำนาจศาล ที่มีปัญหามานานแล้ว และคิดว่าในแผ่นดินใหม่มันน่าจะจบ มันไม่จบครับมันต่อสายไปอีก ท่านคงจะเห็นนะครับว่า ประธานศาลฎีกา ที่ผมเคยพูดกับท่านไว้ ในสัปดาห์ก่อนก่อนวันที่ยี่สิบสี่ ที่เขาบอกว่าวันที่ยี่สิบสี่จะกต.จะลงมติ ว่าใครจะได้ศาลประธานศาลฎีกา แต่ว่าตัวเต็งมาแล้วชื่อนางเมธินีชโรธร ผมก็บอกว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนยุติธรรมไทยเนี่ยมันมีหลักฐานชัดเจน ว่าเอียงกระเท่เล่ ใช้สองมาตรฐานในการตัดสินคดี โดยเฉพาะคดีในทางการเมือง ผมก็หวังว่า ความคิดของกต.จะเปลี่ยนแปลงแต่ผมไม่ได้แค่หวังครับแต่ผมไม่เชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแล้วผมไม่เชื่อว่าเขาจะมาฟังรายการผม ผมบอกว่าช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ถึงหูถึงตากต.นะครับ คณะกรรมการตุลาการเนี่ยที่จะเป็นคนเลือกเนี่ยอย่างน้อยที่สุดให้รู้ว่าเขารู้กันนะ ว่านาง เอ่อนางเมธินีชโลธรคนนี้เป็นผู้ที่ฝักใฝ่ทางการเมืองเป็นกปปส.เข้าร่วมการก่อจลาจลปิดกรุงเทพ เป็นส่วนหนึ่งของผู้สนับสนุนกบฏ เอารูปมาให้ดูด้วยครับ แต่ปรากฏว่าเป้า ไม่ฟังก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้บอกว่าต้องมาฟังผมหรอกเพราะผมก็เชื่อว่าเขาไม่ฟังผมอยู่แล้ว แต่ ผมก็ต้องทำหน้าที่ว่าเท่าที่ทำได้ ถ้าจะมีกต.สักคนหนึ่งบอกว่าเอออันนี้มีการท้วงติงนะ ชะลอไปก่อนได้ไหม เราตรวจสอบก่อนได้ไหมมันจะเสียหายนะ ปรากฏเปล่าครับไม่ท้วงไม่ติงไม่ชะลอตั้งเลยครับ นี่ครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ประกาศตั้ง นางเมธินีชโลธรครับ นี่ข่าวลงวันที่ยี่สิบห้า หนังสือพิมพ์ไทยรัฐยี่สิบห้ากรกฎาคม ผมถึงบอกว่า ไอ้โครงสร้างระบบเผด็จการเนี่ยมันไม่แคร์อะไรฮะ เหมือนเกาหลีเหนือไม่แคร์อะไรทั้งนั้นนะ ในวันครบรอบหกสิบเจ็ดปีของการยุติสงคราม เอ่อเอ่อหยุดเจรจาหยุดยิงแบ่งเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ คิมจองอุนกูก็แจกปืน เออ วันนี้ ในโครงสร้างของระบบอำนาจเผด็จการไทยเขาก็ไม่แคร์กระบวนการยุติธรรมก็ไม่แคร์ศาลก็ไม่แคร์กูก็จะตั้งอย่างนี้ อัยการ สำนักงานอัยการสูงสุดก็ไม่แคร์กูกูจะสั่งอย่างนี้ ผมถึงบอกว่าวันนี้ ผมจำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาพูด เพื่อให้เห็นกระบวนการว่า ถึงแม้ว่าคดีคุณบอสหลุดไปที่ศาลก็หลุด แต่มันยุ่งยากกว่า ก็ท่านจะเห็นนะครับว่า กระบวนการในศาลเนี่ยเราเจอสิ่งเหล่านี้มาอย่างไร ผมเลยย้อนความกลับไปให้ท่าน ได้เห็น นะครับว่า เหตุการณ์ก่อนจะมีการรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสี่เก้า ก่อนที่จะล้มรัฐบาลทักษิณก่อนที่จะปล้นอำนาจทำรัฐประหารรัฐบาลทักษิณ ประธานศาลฎีกาคือคนคนนี้ครับ นายชาญชัยลิขิตจิตถะ เป็นประธานศาลฎีกา ไม่ เดี๋ยวใครจะบอกเอ้าคุณสุนัยเอ้ยคุณชาญชัยแกก็ตายไปแล้ว ยังจะมาพูดถึงอีก ผมไม่ได้มาเหยียบย่ำท่านที่ตายไปแล้วแต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ท่านทำมาเนี่ย มันเป็นรอยด่างของประวัติศาสตร์ในกระบวนการยุติธรรมไทย นายชาญชัยลิขิตจิตถะหน้าตาอย่างนี้ครับ ก่อนจะมีการรัฐประหาร นายชาญชัยลิขิตจิตถะมีข่าวว่าไปนั่งประชุมกันกับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ มีเลขาชื่อนายจรัญภักดีธนากุล นะครับ หน้าตาอย่างนี้ครับ มีเลขา เลขานี่เลขาประธานศาลฎีกานะครับและเลขาธิการศาลยุติธรรมชื่อนายวิรัตชินวินิจกุล หน้าตาอย่างนี้ครับ มีอีกหลายคนนะฮะ พลเอกพันลบซึ่งเป็นคนเปิดเผยข้อมูลนี้ ก็เป็นหนึ่งในที่นั่งประชุมกัน เรื่องนี้ใครก็รู้ เป็นเรื่องเก่าแต่ที่ผมต้องหยิบยกมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะให้เห็นว่า วงจรอุบาทมันไม่จบครับ มันเข้ามาสู่กระบวนการตั้งนางเมธินีชโลธรเป็นประธานศาลฎีกาอีก แล้วเราจะเชื่อถือความยุติธรรมนี้ได้อย่างไร ดังนั้นกระบวนการยุติธรรม ที่มันต้องไปจบที่อัยการเพราะว่าอัยการมีอำนาจสูงสุดในการสั่งไม่ฟ้อง มีการฟ้องร้องได้ไหม ใครจะไปฟ้องร้องก็ไม่ได้เพราะเขาเป็นนักกฎหมายอยู่แล้ว ศาลกับอัยการเขาก็ถึงกันแล้วเขาก็รู้ว่าคดีนี้มันเป็นอย่างไร ที่ผมต้องหยิบยกบุคคลสามคนนี้ขึ้นมาเพราะว่าในเวลานั้นสามคนนี้ เป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับ บ้านสี่เสา เมื่อบ้านสี่เสา ประธานใหญ่ตายไปแล้ว นึกว่ามันจะจบมันไม่จบนี่คือปัญหาของโครงสร้างไง ดังนั้นโครงสร้างอันนี้แม้ว่านาย นายชาญชัยจะตายไปแล้ว นายจรัญยังอยู่ นายวิรัต ชินวินิกุลยังอยู่ แต่แม้จะหมดบทบาทไปแต่ ลากเง่า ยังดำเนินการอยู่จนกระทั่งมีกต.ลงมติให้นางเมธินีชโรธรนี้เป็นประธานศาลฎีกาได้ทั้งทั้งที่มีประวัติมัวหมอง ที่มีการกระทำผิดกฎหมายในทางการเมืองร่วมก่อจลาจลปิดกรุงเทพกับกปปส.ก็แสดงให้เห็นว่า ก็เพราะอำนาจ ที่อนุมัติการรัฐประหารของสามปทรราชและมีอำนาจอยู่ทุกวันนี้มันยังเป็นเถาเดียวกันหมด ดังนั้นเมื่อเรื่องมาถึงกระทิงแดงเป็นเรื่องเล็กน้อยครับ ปลายทางไอ้ต้นทางอยู่ตรงนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ คุณชาญชัยลิขิตจิตถะ หลังจากที่มีการรัฐประหารโดยพลเอกสนธิบุญยรัตกลินแล้วพลเอกสุรยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีนายชาญชัยลิขิตจิตถะ ก็เกษียณอายุออกจากศาลฎีกาไปเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐประหาร นั่งอยู่รัฐเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายจรัญภักดีธนากุล เลขาก็ไปนั่งเป็นปลัดกระทรวงครับ และพอรัฐประหารเสร็จนายชาญชัยลิขิตจิตถะก็ได้เป็นองคมนตรีครับนี่คือประวัติของท่าน เห็นไหมครับ ในแผ่นดินเก่าในรัชกาลที่เก้า ก็ได้เป็นองคมนตรี แล้วนายจรัญภักดีธนากุล ก็ได้เป็น วันนั้นก็มาร่างรัฐธรรมนูญปีฉบับห้าสิบครับที่ถูกฉีกไป ก็ร่างกันเองครับฉบับห้าสิบแต่ร่างแล้วทักษิณก็ยังชนะอีก แล้วพอร่างเสร็จนายจรัญก็ได้ไปเป็นศาลรัฐธรรมนูญเสวยอำนาจตามที่ตัวร่างไว้ ให้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบนั้นให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจอย่างไรแล้วก็นั่งอยู่ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ครับเพิ่งหมดอายุไปเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนา หลังจากตัดสินคดี ยุบพรรคอนาคตใหม่เรียบร้อยแล้วครับนี่คือประวัติคุณจรัญซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของกระบวนการยุติธรรมที่เรียกว่าตุลาการพิวัตรตุลาการวิบัติในเวลานั้นท่านดูข้างล่างนะครับจะเห็น แกอยู่สิบกว่าปีเลยครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีห้าสิบจนถึงรัฐธรรมนูญปีหกสิบครับดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไทยตั้งแต่ยี่สิบแปดพฤษภาคมสองห้าห้าหนึ่ง จนถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมสองห้าหกสาม สิบสองปี เอคุณสุนัยเอามาพูดอย่างนี้หลายทีแล้วหาว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องอย่างนั้นอย่างนี้ ผมคิดว่า ผมไม่ได้อยากมาว่าว่ากันจริงๆแล้วคุณจรัญกับผมนั้นตอนเป็นนักศึกษาด้วยกันท่านเป็นรุ่นพี่ผมเป็นคนดีครับ สนิทกัน แต่ว่าที่มาแยกกันทางกันก็คืออย่างนี้มันไม่ถูก คือท่านไม่มันไม่ได้ซื่อสัตย์กับความยุติธรรม ระหว่างนั้นท่านก็มีบทบาทข่มขู่กกต.ชุดเก่านั้นนะจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราว วันนี้หลักฐานอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งยืนยันว่าใช่เลยครับ หม่อมเจ้าจุลเจิม ได้เป็นข่าว เก็บมาให้ดูครับเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภา ที่มีการตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่ หม่อมเจ้าจุลเจิมหรือในหนึ่งก็คือ เอ่อบุคคลที่อยู่ในรั้วในวังและผมกล่าวถึงท่านเรื่อยๆว่า เวลาฟังความเห็นท่านแล้วก็พอจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ท่านใหม่หรือหม่อมเจ้าจุลเจิมออกมาขอบคุณคุณจรัญที่ช่วยยุบพรรคอนาคตใหม่ด้วยครับโอ้โหมันยิ่งชัดใหญ่ ดังนั้นวันนี้การที่มีประธานศาลฎีกาเป็นกปปสเก่ามันก็ไม่ใช่เรื่องพิเศษ ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรแล้วครับมันถูกหมดแล้วไอ้ความไม่ไม่ถูกต้องนี่กลายเป็นความถูกต้องหมดแล้ว ท่านใหม่ขอขอบคุณจรัญตัดสินคดีเงินกู้อนาคตใหม่อย่างสมศักดิ์ศรีเป็นคดีสุดท้าย ข่าวลงเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลครับหรือท่านใหม่โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก นี่คือเฟซบุ๊กของหม่อมเจ้าจุลเจิมครับ ที่กล่าวชื่นชมคุณจรัญขอขอบคุณที่ช่วยตัดสินยุบอนาคตใหม่ทีเนี่ยแหม มันชัดซะไม่รู้จะว่ายังไง ท่านจรัญภักดีธนกุลท่านได้ อยู่จนท่านครบวาระแล้วท่านตัดสินคดีเงินกู้พรรคอนาคตใหม่อย่างสมศักดิ์ศรีเป็นคดีสุดท้ายขอบพระคุณท่านมาก ที่ท่านทำหน้าที่ตุลาการอย่างกล้าหาญเด็ดเดี่ยวตรงไปตรงมาขอให้ท่านมีความสุขมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปนะครับ ด้วยความเคารพรักและรู้จักกันเป็นส่วนตัวครับ เราก็ชัดเจนว่า กระบวนการการแทรกแซงอำนาจ ของศาล ผ่านมือมองไม่เห็นตั้งแต่ยุคสมัยของพลเอกเปรมใช่เลยครับ มาในยุคปัจจุบัน ก็น่าจะใช่เลยอีกเหมือนกันเพียงแต่ยังหาไฟจุดนั้นไม่พบพบแต่ควันที่ปรากฏอยู่ในสำนักงานอัยการสูงสุด แล้วก็กำลังตามกลิ่นควัน ว่าเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกมอบหมาย ผมไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวจะเจ็บคอกันเนี่ยนะ เข้ามามีอิทธิพลในศาล และเข้ามามีอิทธิพลในสำนักงานอัยการสูงสุด แล้วด้วย เพียงแต่ยังไม่มีหลักฐาน ดังนั้น เรื่องราวของใน ในกระบวนการยุติธรรมผมถึงบอกว่า ประเทศเรากำลังเป็นวิกฤตแล้วไม่มีทางอื่นแล้วล่ะครับ ที่เรา จะแก้ปัญหาได้ นอกจากต้องเปลี่ยนแปลงระบบเท่านั้น ดังนั้นพี่น้องครับ ถ้าใครไม่พอใจเรื่อง กรณีเรื่องคุณบอส ของกระทิงแดงก็ให้เอาภาพของนายโบ้มาจับ ด้วยเอาภาพของ การสั่งไม่ฟ้องนายโบ้เพื่อให้ขาดอายุความไปเฉยๆ และนายโบ้ก็เชิดหน้าชูตาอยู่ข้างๆนายประยุทธ์เอามาประกบเรื่องนี้ เอาภาพนี้มาประกบกับกรณีของ ลูกหลานชาย ของนายประยุทธ์ที่ทำผิดกฎหมายตั้งบริษัทในค่ายทหาร แล้วก็หลานชายอีกคนนึงก็ยัดเข้าไปเป็นทหารโดยไม่ต้องสอบอะไรทั้งนั้น การสั่งไม่ฟ้องคดี ยึดสนามบิน การที่ศาลตัดสินการยึดทำเนียบรัฐบาล ปลูกข้าวกลายกลายเป็นความผิดจิ๊บจ้อย แต่ว่าบุกบ้านพลเอกเปรมเป็นความผิดมหันต์เนี่ย ทั้งหมดนี้ ถ้าใครไม่พอใจสิ่งเหล่านี้ ออกไปชุมนุมครับ ไปสนับสนุน นักเรียนนักศึกษา สลิมอย่าหาว่าผมยุนะครับ เรื่องข้อเท็จจริงอย่างนี้ท่านก็เห็นเองว่ากระบวนการยุติธรรมมันพังแล้ว ส่วน อะไรจะเป็นปรากฏการณ์บอกท่านจะเป็นเรื่องไอโบหรือจะเป็นเรื่องนายบอส มันก็ใช่ทั้งนั้นแหละครับ ดังนั้นพี่น้องครับช่วยกันกด กดไลค์กันหน่อยก็แล้วกันเชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาเป็น สมาชิกในสุนัยแฟนคลับและสุนัยทีวีของ YouTube นี้ด้วยนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งครับ